การบุกมาของ5ผู้เฒ่าแน่นอนนะครับว่าการมาครั้งนี้เนี่ยคงไม่ใช่ต้องการจะจับตัวเวก้าพังอย่างเดียวแต่เป้าหมายหลักของเขานั้นน่าจะต้องการแย่งชิงพลังผลปีศาจนิกะของลูฟี่มากกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ 1073 นั้นก็ยังเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่อาจารย์โอดานั้นยังรักษามาตรฐานได้อย่างดีนะครับกับความพีคนะครับในทุกตอนคือตอนเนี้ยบอกเลยว่าใครอ่านมังงะวันพีชก็ต้องฟินเลยนะเพราะว่าในเรื่องวันพีชในตอนนี้เนี่ยทุกๆตอนนั้นจะมีเรื่องราวต่างๆปมต่างๆนะครับที่อาจารย์โอดานั้นใส่มาและแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นก็เป็นเรื่องราวพีคๆนะครับที่เหนือความคาดหมายทั้งนั้นเลยอย่างล่าสุดนะครับก็เป็นการเปิดตัวนะครับจะเรียกเปิดตัวหรือเปล่าจริงๆก็มานานแล้วนะแต่เป็นว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกๆละกันของนะครับ5ผู้เฒ่าโกโรเซนะครับหรือว่า5ผู้เฒ่าดารานั่นเองนะครับที่ปรากฏตัวขึ้นแต่มาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในโลกวันพีซอย่างเซนเจกาเซียแซตเทิลนะครับ1ใน5ผู้เฒ่าดาราซึ่งการมาครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการมานะครับเพื่อทำการจับตัวเวก้าพังแต่จริงๆนะการมาจับตัวเวก้าพังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายรองมากกว่าเพราะว่าเป้าหมายหลักที่แท้จริงนั้นน่าจะเป็นการมาจับตัวลูฟี่มากกว่านะครับเพราะหลังจากที่ลูฟี่นั้นใช้พลังผลปีศาจนิกะตื่นขึ้นพลังผลปีศาจที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นพยายามปกปิดมาโดยตลอดหลายร้อยปีนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ5ผู้เฒ่านั้นนะครับมันจะต้องมีอะไรนะครับที่มากกว่านะครับที่พวกเราเห็นแน่นอนสำหรับคลิปวันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดเต็มกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันของคลิปเหล่านี้เชื่อว่าหลายท่านนั้นที่รับชมช่องผมมาหลายปีนะครับบางคนเนี่ยก็กำลังเข้ามหาลัยนะครับหรือกำลังทำงานอยู่อยากจะได้รถมือ2ดีๆราคาไม่แพงมั่นใจในคุณภาพวันนี้ผมมีสปอนเซอร์สนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครก็ประมูลได้มีรถมือ2มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าการมานะครับของ5ผู้เฒ่าอย่างแซทเทิลนั้นนะครับในการมาจับตัวเวก้าพังก็ต้องพูดตรงๆเลยแหละครับว่ามันก็ยังไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่กับการที่นะครับปู่แกนั้นจะทอเรือนะครับมาถึงที่นี่นะครับเพราะจริงๆแล้วปู่แกนั้นนะครับก็ควรจะไปอยู่นะครับที่แมริจัวมากกว่าใช่ไหม feel แบบว่าคนที่คุมบังเหียนเบื้องหลังเนี่ยมันก็ควรจะอยู่แบบนั้นมากกว่านะครับในการออกศึกในการต่อสู้แบบจัดเต็มแบบนี้แต่จริงๆนะครับการมาจับเวก้าพังครั้งนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่นะครับด้วยความที่ว่าเซราฟิมนั้นถูกเซตไว้นะครับว่าให้มีลำดับนะครับในการสั่งการได้ซึ่งลำดับนะครับที่มันสูงไปกว่าเวก้าพังก็คือ5ผู้เฒ่านี่แหละซึ่งหาก5ผู้เฒ่ามาเท่ากับว่าสามารถควบคุมเซราฟิมได้ซึ่งหลายคนจะสงสัยว่าทำไมเวก้าพังมันโง่อย่างนี้เนี่ยทำไมถึงเซตระบบแบบนี้ให้5ผู้เฒ่านั้นสามารถสั่งการนะครับเซราฟิมได้เหนือกว่าตนเองนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะก็คือเวก้าพังมาเนี่ยในฐานะ feel แบบ spy เลยก็คือมาเพื่อแบบว่าสืบหาข้อมูลจึงทำให้นะครับมันก็ต้องเป็นไปตามนี้อยู่แล้วแหละถ้าไปทำอะไรนะครับที่มันผิดแปลกไปนะครับเกินกว่าที่เขาสั่งเนี่ยเขาก็จะสงสัยได้ใช่ไหมว่า เวก้าพังนั้นนะครับไม่ได้อยู่พวกฝั่งรัฐบาลโลกจริงๆอันนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลที่พอ make sense ได้นะครับว่าทำไมการเวก้าพังถึงเซตระบบแบบนี้นะครับให้5ผู้เฒ่านั้นอยู่เหนือไปกว่าตนเองในการสั่งการเซราฟิมแล้วจริงๆนะการที่5ผู้เฒ่านั้นจะเคลื่อนไหวตัวเองเนี่ยผมว่ามันก็เป็นโอกาสที่มันน้อยอยู่แล้วนะครับเพราะพวกเขานั้นเนี่ยไม่ได้แสดงตนให้โลกรับรู้นะว่าพวกเขานั้นอยู่เบื้องหลังสิ่งต่างๆนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกนะครับจึงทำให้มันก็โอกาสน้อยนะครับที่5ผู้เฒ่านั้นจะบุกมาที่นี่ซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าการที่5ผู้เฒ่ามาเพื่อมาสั่งการเซราฟิมเนี่ยผมบอกเลยแหละครับว่ามันเป็นเหตุผลที่ดูด้อยหรือว่าง่อยเกินไปละกันในการจะมาจับตัวเวก้าพัง1คนนะครับต้องการเอาเซราฟิมมาเป็นพวกด้วยเพราะเอาจริงๆแล้วแค่ส่งพลเรือเอกมาสักคนหรือ2คนเลยให้2คนเลยแบบเต็มๆนะครับในการมาจับเวก้าพังในกรณีที่ไม่ได้มีลูฟี่มาข้องเกี่ยวนะครับและต้องมาสู้กับเซราฟิมเนี่ยผมบอกเลยแหละครับว่ามันไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำนะครับที่ทางด้านของ5ผู้เฒ่านั้นจะมาแคร์อะไรนะครับกับเซราฟิมพวกนี้ขนาดนั้นไม่งั้นนะสมมติเวก้าพังเนี่ยหนีไปได้ใช่ไหม5ผู้เฒ่านั้นก็ต้องออกไล่ล่านะครับเวก้าพังด้วยเหรอมันก็ไม่ใช่ถูกไหมจะไปตามล่าทุกคนทุกแห่งนะครับด้วยวัยขนาดนี้เนี่ยมันก็กระไรอยู่ซึ่งจริงๆแล้วเป้าหมายหลักของ5ผู้เฒ่านั้นน่าจะเป็นที่ตัวของลูฟี่มากกว่านะครับเพราะอย่าลืมแล้วกันนะครับว่า5ผู้เฒ่านั้นรู้นะครับเกี่ยวกับข้อมูลนี่แหละว่าพลังผลปีศาจนิกาของลูฟี่นั้นเป็นพลังผลปีศาจที่พิเศษใส่ไข่นะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นอยากจะได้มาตลอด800ปีนะครับแต่ก็ชวดไปในทุกๆครั้งอีกทั้ง5ผู้เฒ่านั้นไม่สามารถบอกเรื่องนี้ให้กับคนอื่นได้นะครับเพราะว่ามันยังเป็นความลับอยู่ไงและเชื่อว่าก็คงจะไม่บอกหรอกว่าพลังผลปีศาจนิกาที่ลูฟี่มีอยู่นั้นมันมีความแข็งแกร่งความสำคัญยังไงนะครับต่อพลเรือเอกไม่อย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียวคุกกิวเอยหรือคิสรุนั้นก็คงจะมีหวั่นเกรงนะครับกับพลังผลปีศาจนี้บ้างซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขานั้นไม่น่าจะรู้นะครับถึงความสำคัญและการของพลังผลปีศาจนี้จึงทำให้การมาของ5ผู้เฒ่าอย่างแซเทิร์นในครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายหลักๆที่แท้จริงน่าจะเป็นตัวของลูฟี่หมวกฟางมากกว่านะครับคือเอาง่ายๆกะจะมากำจัดนะครับกลุ่มหมวกฟางที่นี่เลยด้วยซ้ำเพราะว่านะครับต้องการจะแย่งชิงนะครับพลังผลปีศาจนิกากลับไปนะครับให้อยู่กับฝั่งรัฐบาลโลกให้ได้ส่วนประเด็นที่ว่าแล้ว5ผู้เฒ่าเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่ามันจะแกร่งหรือเปล่านะครับด้วยความที่ว่าอยู่กลุ่มอำนาจใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันก็ตอบค่อนข้างยากมากๆเลยนะเพราะว่ามันได้ทั้ง2มุมเลยนะครับจะเก่งจะแกร่งก็ได้ก็ดูจากหน้าตาพี่แกสิก็น่าจะผ่านประสบการณ์การต่อสู้มาพอควรเลยนะแต่นะครับจะบอกว่าไม่เก่งก็ได้เพราะจริงๆแล้วนะครับถึงไม่เก่งยังไงนะครับแต่ถ้ามีอำนาจในเรื่องวันพีซเนี่ยก็สามารถคุมคนได้อยู่ดีนะครับแต่นะครับถ้าให้ผมแทงเลยละกันว่าจะเก่งหรือไม่เก่งโดยส่วนตัวยังคิดว่ามันก็ต้องมีดีอะไรบ้างแหละต้องอยู่ระดับที่มันเก่งหรือแกร่งพอควรเลยไม่อย่างนั้นนะครับไม่สามารถอยู่ในการคุมบังเหียนได้ขนาดนี้นะครับในการคุมผู้คนคุมทองทัพเรือหรือว่าใครก็แล้วแต่สร้างความหวาดกลัวนะครับหรือว่าความยำเกรงและกันนะครับให้กับพลเรือเอกของกองทัพเรืออย่างคิสรุได้ซึ่งการมาของ5ผู้เฒ่าเนี่ยเอาตรงๆนะมันก็ยังมีความน่ากลัวอยู่นะครับว่าสรุปแล้วพลังของเฮียแกเนี่ยอยู่ในระดับไหนกันและมีอำนาจการสั่งการประมาณไหนนะครับเพราะก่อนหน้านี้เราจะเห็นใช่ไหมที่แบบว่าท่านอิมเนี่ยสั่งนะครับเป็นยานเนี่ยฟิลยานเลยมาลงบีมนะครับทำลายอาณาจักรลูลูเซียย่อยยับลงไปในช่วงพริบตานะครับก็เลยสงสัยแหละครับว่าหรือว่าอำนาจในการสั่งการสิ่งนี้เนี่ยจะอยู่ใน5ผู้เฒ่าด้วยเพราะการที่5ผู้เฒ่าสักคนหนึ่งนะครับเคลื่อนไหวมาขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีดีแหละคงแบบว่าไม่ได้มาเพื่อสั่งการเซราฟิมอย่างเดียว มันต้องมีอะไรนะครับที่มันมากกว่านั้นนะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่ห้าผู้เฒ่ารู้อยู่แล้วนะครับมาครั้งนี้เนี่ยงานใหญ่แน่นะวิแน่นอนเพราะว่านะครับแค่ลำพังจะจับตัวเวก้าพังเนี่ยก็ว่าเหนื่อยลำบากแล้วใช่ไหมนี่จะต้องมาเจอกับลูฟี่ในฐานะจักรพรรดิที่มีพลังผลปีศาจเทพนิกานะครับที่ฝั่งของห้าผู้เฒ่านั้นก็น่าจะมีการหวั่นเกรงหน่อยๆเลยครับกับดีกรีของพลังผลปีศาจนี้นะครับเพราะในท้ายที่สุดพลังผลปีศาจนี้มันก็เหมือนเป็นตำนานนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นอยากจะได้มาโดยตลอดจึงทำให้เนื้อเรื่องต่อจากนี้นะครับก็เป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเลยนะครับว่าภารกิจในการพาพวกเวก้าพังหรือสตุสซี่หนีเนี่ยจะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับจะมีคนถูกจับตัวไปหรือเปล่าเพราะผมเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเอะใจแล้วกับการที่เขียนนะครับให้เอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นถูกจับตัวไปนะครับซึ่งการจับตัวไปก็น่าจะไปที่คุกอิมเพลดาวนี่แหละก็คงจะไม่ไปไหนหรอกหรือถ้าพวกเวก้าพังถูกจับตัวไปและไปที่อิมเพลดาวจริงๆเนี่ยจะมีการแหกคุกใหม่รอบที่2หรือไม่นะครับไอ้นี้ก็น่าสนใจแต่โดยส่วนตัวก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์การแหกคุกใหม่นะเพราะผมว่ามันก็จะซ้ำกันอีกนั่นแหละตอนที่บุกอิมเพลดาวไปในหนนั้นไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับแต่จากสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยตัวแปรสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือพวกลูฟี่นั้นจะพาพวกเวก้าพังหนีออกจากที่นี่ยังไงนะครับเพราะท้ายที่สุดเป้าหมายหลักๆเลยก็คือต้องให้คนนั้นรอดใช่ไหมเพราะดูเหมือนว่าเป้าหมายต่อไปนะครับเกาะที่จะไปต่อในอนาคตนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นเอลบาฟนะครับเพราะคงต้องให้โรบินนั้นอ่านนะครับโพนิกีฟเนี่ยหรือว่าเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้นะครับซึ่งเชื่อว่าไอ้เรื่องราวตรงนั้นอาจจะมีการเชื่อมโยงนะครับที่แมรี่จัวก็ได้และอาจจะทำให้พวกลูฟี่นั้นวนกลับไปนะครับเพื่อไปต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งการมาของ5ผู้เฒ่าครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นการมานะครับที่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับคงได้เห็นความสามารถที่แท้จริงทำไมถึงมีอำนาจนะครับที่เหนือกว่าคนอื่นขนาดนี้นะครับทำให้ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นยังต้องหวั่นเกรงนะครับในความสามารถของพวกเขาทั้งที่พวกเขานั้นก็แก่นะครับจะลงกันแล้วนะครับและเพื่อนๆคิดว่ายังไงคิดว่านะครับ5ผู้เฒ่านั้นแกร่งหรือไม่แกร่งนะครับและเป้าหมายที่แท้จริงนั้นอยากจะได้ผลปีศาจของลูฟี่หรือไม่ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นจุดเชื่อมโยงไปนะครับต่อเกาะต่อไปแน่นอนของวันพีซก็ฝากทุกคนนั้นคอมเมนต์แสดงความเห็นมานะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ